โดนัลด์ทรัมป์แพ้แล้วครับ โจไบเดนชนะแล้วครับ หลายคนบอกว่าเอาแล้วจะให้ทรัมป์ไปทำอะไรอ่ะ นี่ครับ มีคนเสนอว่าให้ไปขายปาท่องโก๋ ผมว่าไปขายเต้าหวยก็ได้นะ แต่ดูรูปนี้สิ มีคนแอบไปเห็นทรัมป์อาละวาดทำลายข้าวของในออฟฟิศในทำเนียบขาวหมดเลยไม่ไหวแพ้ได้ยังไงโกงผม เบี้ยวผม โอ้ยใครไอ้ไบเดนนี่ไปจับมือกับพวกสื่อ ไอ้พวกโพลทั้งหลายแหละ fake news fake poll ทั้งสิ้นเลย ผมไม่ยอมแพ้ ดูอารมณ์ของทรัมป์แล้วน่าสงสาร คิดว่าเขาควรจะไปทำอาชีพอะไรครับ บางคนบอกว่าทรัมป์ไม่ยอมแพ้นะ เพราะว่ามีคนลงคะแนนให้เขาตั้ง เจ็ดสิบ ล้านเนี่ย สงสัยไปตั้งรัฐบาลเงา โจไบเดนเป็นประธานาธิบดีในทำเนียบขาว ทรัมป์ไม่ยอมแพ้ ทรัมป์ก็จะไปตั้งรัฐบาลคอรมอเงา ตัวเองเป็นประธานาธิบดีเงา แปลว่าอเมริกาจะมีสองประธานาธิบดีพร้อมกันเลยครับ บ้าแท้ๆ แต่สำหรับทรัมป์แล้วไม่มีอะไรบ้าเกินไปสำหรับทรัมป์จอมเพี้ยนคนนี้ครับ